สวัสดีครับ บ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้วันที่ 25 ธันวา 2564 ครับ วันนี้วันคริสต์มาสครับมาพร้อมกับดาวหางครับ เพื่อนๆเห็นดาวหางไหมครับ บ้านพันไม้พอเพียงดีใจเจอดาวหาง อ้าว 25 ค่ำคืนนี้ดาวหางครับ มีดาวหางมา ไม่รู้จะดาวหางหรือเปล่านะครับ ข้อมูลทาง ดาราศาสตร์ ที่เป็นข่าวก็ไม่เห็น แต่ตอนนี้ดวงตาเรามองเห็นครับ แสงเดินทางเร็วมากครับ เร็วเร็วมากเร็วจริงๆ เมื่อกี้อยู่เห็นขอบขอบท้องฟ้าครับ ตอนนี้ขึ้นมากลางท้องฟ้าแล้วเพื่อนๆ ขออภัยหากกล้องมองไม่ชัดนะครับ แต่ตอนนี้เราเจอ สิ่งที่มีละอองอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่แหละครับ ดาวหางดูจากตาจะสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงครับ